สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่มีข่าวทหารพม่ายอมจำนนในพื้นที่เมืองโกก้างนะคะ คนในพื้นที่เนี่ยก็กล่าวขอบคุณนะคะพลจัตวาทุนทุนหมิ่นนะคะที่ตัดสินใจถูกต้องแล้วนะคะ แต่พอวันที่ 6 มกราคมนะคะ ก็มีข่าวจากโฆษกรัฐบาลพม่านะคะที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าการยอมจำนนของกองทัพพม่าในพื้นที่เมืองโกก้างเนี่ยเป็นคำสั่งจากทางรัฐบาลนะคะทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะรักษาความสัมพันธ์ระหว่าง จีนกับพม่านะคะและเพื่อปกป้องชีวิตของทหาร และครอบครัวผู้ติดตามทั้งหมด 3,000 กว่าคนนะคะ ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ก็ถือว่ารัฐบาลเผด็จการพม่ามิงอองหลายเนี่ยก็ได้ตัดสินใจอย่างชาญฉลาดนะคะและเลือกวิธีที่ดีที่สุดสำหรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในประเทศนะคะ พอหลายๆคนเห็นข่าวพวกนี้นะคะก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่า ประเทศจีนเนี่ยสั่งให้พม่ายอมจำนนใช่ไหมนะคะ อันนี้ในความเห็นของดิฉันนะคะมันไม่มีประเทศไหนหรอกที่สามารถที่จะสั่งประเทศอื่นเนี่ยทำตามในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ แต่น่าจะเป็นผลของการเจรจาทางการทูตมากกว่าและส่งผลให้รัฐบาลมิงอองหลายเนี่ยต้องตัดสินใจหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับประเทศของตนเองนะคะ อย่างการยอมจำนนนะคะก็ถือว่าได้ยุติสงครามในพื้นที่ชายแดนจีนพม่านะคะก็ถือว่ารัฐบาลพม่าเนี่ยได้แสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่ระเบิดเนี่ยไป พลาดตกในฝั่งของจีนแล้วก็ทำให้พลเมืองจีนเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บ
ไป5รายนะ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าจะทำให้กองทัพพม่ายอมจำนนนะคะก็เนื่องจากการวางกลยุทธ์ในการทำสงครามของแผนปฏิบัติการเฮอริเคน 1027 นะคะที่วางแผนมาอย่างดีนะคะเพราะครั้งนี้เนี่ยเขาได้ปิดกั้นทุกเส้นทางที่ ฝ่ายพม่าจะส่งกำลังเสริมและเสบียงให้กับ ทหารที่อยู่ในเมืองโกก้างนะคะรวมถึงเงื่อนไขของการยอมจำนนที่เสนอเนี่ยให้ทั้งเงินแล้วก็ส่งกลับบ้านนะคะเพราะนี้แหละอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้สุดท้ายเนี่ยรัฐบาลเผด็จการมิงอองหลายตัดสินใจที่ยอมจำนนนะคะ ส่วนสงครามในพม่าเนี่ยใกล้จะยุติหรือยังนะคะยังเลยนะคะ เพราะเรายังไม่เห็นกองกำลังพันธมิตรสามพี่น้องเนี่ยเขาออกมาประกาศชัยชนะ ของปฏิบัติการ 1027 นะ และเมื่อวานนะคะก็ยังมีวิดีโอนะคะที่เผยแพร่ลง สื่อโซเชียลมีเดียนะคะของกองกำลังพันธมิตรโกก้างนะคะได้เคลื่อนย้ายทหารไปพื้นที่เป้าหมายต่อไปนะคะอันนี้ดิฉันก็ คิดว่าน่าจะเป็นเมืองลาซิวนะคะ แต่ทั้งนี้นะคะก็ เห็นว่าเขาจะมีการไปเจรจาอีกครั้งหนึ่งที่เมืองคุนหมิงในวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 นะคะ อย่างไรเนี่ยก็ขอให้ทุกฝ่ายในพม่านะคะ ตกลงกันบนโต๊ะเจรจาดีกว่านะ เพราะยังไงนะคะก็ถือว่าเป็นประชาชนของตัวเองนะคะไม่ว่ากลุ่มไหนก็ตามนะ อย่าไปแบ่งเลยนะคะ เพราะการที่คุณไปแบ่งชนชาติหรือชาติพันธุ์นะคะและไม่ให้สิทธิเท่าเทียมกันเนี่ย โลกนี้ไม่มีประเทศไหนเขายอมนะคะ มีแต่ประเทศที่ให้ สิทธิเท่าเทียมกันกับทุกชนชาตินะคะที่จะอยู่ร่วมกันได้นะคะ
哎，我军有了，哎呦，枪械全部拿下，王八，背不了这个，拿下拿下。啊，这个雷啊，哎，为什么雷啊？8年了。是的，蛮条的。
啊！
走。
当家长不我
啊？哎，把过来说不说我喏？拿当家拿下来。哎，我是那小子拿那个。是，拿。哎，这个脸出了我，去了。
这多的好吃我。
啊？啊，然后收完之后当兵的一堆噻。
拿，全部拿下来，全当家收来的全部拿来。这等下这边统一收了，自动过来喽。
是的。
喂，谢嘞，谢嘞，
受累了，
嗯，
来来。
你看。
哎，这个不有这个火警通报，如果看一下，来了。
ข่าวจากเว็บไซต์ของสถานทูตจีนประจำพม่าเนี่ยที่เขาได้เผยแพร่ในวันที่ 6 มกราคม ช่วงเวลาบ่าย 3:30 น.นายซวนเว่ยตงนะคะรัฐมนตรีช่วยว่ากระทรวงการต่างประเทศของจีนเนี่ยก็ได้เยือนประเทศพม่าในวันที่ 4 ถึง 6 มกราคม พ.ศ. 2567 ด้วยนะคะ
โดยได้หารือกับผู้นำเมียนมา มิงอ่องหลาย และรัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงการต่างประเทศเมียนมา ลุนอูนะคะและแลกเปลี่ยนข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับประเด็นที่ทั้งสองฝ่ายให้ความสนใจ ในด้านของความสัมพันธ์จีนพม่าและสถานการณ์ทางตอนเหนือของ ประเทศพม่าร่วมกันนะคะและทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เห็นพ้องที่จะปฏิบัติตามฉันทามติของผู้นำทั้งสองประเทศ ร่วมกันสร้าง1แถบ1เส้นทางและระเบียงเศรษฐกิจจีนพม่า แล้วก็ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็จะช่วยการรักษาสันติภาพเสถียรภาพบริเวณชายแดนจีนพม่า รวมทั้งร่วมมือการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและส่งเสริมสันติภาพพัฒนาภูมิภาคให้เจริญรุ่งเรืองนะคะ โดยที่ประเทศจีนน่ะก็เน้นย้ำว่าตัวเองจะทำบทบาทที่สร้างสรรค์ต่อไปและให้การสนับสนุนกระบวนการสันติภาพในภาคเหนือของพม่า
ทำไมประเทศจีนจะต้องเน้นเรื่องการปราบปรามพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะดิฉันก็พูดไปหลายคลิปแล้วนะคะเพราะฐานคอลเซ็นเตอร์ในพม่าเนี่ยมีเยอะจริงๆนะคะ และทุกวันนี้นะคะมีแต่กลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธเนี่ยในพื้นที่รัฐว้าเมืองลาเมืองโกก้างนะที่ให้ความร่วมมือในการส่งตัวพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้กับตำรวจจีนนะคะซึ่งจนถึงวันนี้เนี่ยก็ส่งตัวให้ทางการจีนไปแล้ว 40,000 กว่าคนนะคะ และยังเหลือฐานคอลเซ็นเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในพม่านะคะก็คือเมืองแมวดีนะคะที่เขาเรียกว่า KK Park นะหรือ Park โกโกและชวยโกโกนะคะอันนี้ก็จะอยู่ในความรับผิดชอบของรัฐกะเหรี่ยงนะ ยังไม่มีความคืบหน้าเลยนะคะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็อยู่ภายใต้การ ปกครองของรัฐบาลมิงอองหลายด้วยนะคะ โอเคค่ะหวังว่าข้อมูลของวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย